สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับอาทิตย์ 17 พฤษภาคม 2563 ครับ 8:28 น.นะครับ ก็เช้านี้อยากจะอ่านข่าว Twitter ให้แฟนรายการได้ ติดตามชมมาสักนิดนะครับเมื่อวานนี้ต้องขออภัยด้วยที่ ไม่ได้อัปเดตอะไรให้แฟนรายการเลยเพราะว่าติดสอนหนังสือนะครับ เช้านี้ก็ อยากจะอัปเดต ในข่าว Twitter นะครับ ของเช้าวันนี้ผมจะขอย้อนหลังไปสัก1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมง จากจุดตรงเนี้ยตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นถามว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คือ Twitter ผู้สื่อข่าว และสื่อสารมวลชนที่เป็นรายองค์กรนะครับผมได้รวบรวม ไว้สอนหนังสือในเรื่องของโซเชียลมีเดียเพื่อการประชาสัมพันธ์และ ปฏิบัติการข่าวสารนะครับ ก็ ผมสอนเรื่องนี้มาสัก เข้าปีที่ 9 แล้วนะครับนะฮะ โอเคก็อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นภาพของข่าวทั้งหมด ที่เกิดขึ้นจากสำนักข่าว Twitter นะครับ สยามรัฐ1นาทีที่แล้วนะครับ ท้านักชิมของแปลกก๋วยเตี๋ยว เนื้อจระเข้หนึ่งเดียวในนครปฐมผมอ่านแล้วจะขอรีทวีตไปด้วยนะครับ การบินไทยแจงสยามรัฐนะครับการบินไทยแจง พนักงานบินฟรีละ7ใบบอร์ดชั้น1ไม่เป็นความจริงนะครับ10 TNN 16นะครับเปิดขั้นตอนง่ายๆ เยียวยาเกษตรกรข้อความไหนได้เงินชัวร์นะครับ Daily New Daily New ออนไลน์เช็คดวงนะครับอันนี้เป็นเช็คดวง อาทิตย์ที่17นะมาดูดวงกันหน่อย เผื่อใครอยากจะดูดวงนะฮะ เมื่อวานผมโชคดีนะครับ ถูกสลากออมสิน150 บาทดีใจจัง วันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์คู่แข่งทางการงานมาขอคืนดี จะเป็นที่สนใจของเพศตรงข้ามญาติพี่น้องขอความช่วยเหลือ วันจันทร์อย่าหักโหมงานมากเกินไป อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ การเงินวางแผนให้ดีวันอังคารดูแลสุขภาพให้ดี คนรักควรเอาใจใส่ คนรักควรเอาใจเขามาใส่ใจเราประสบความสำเร็จในด้านการงาน วันพุธการเงินใช้ไปกับภาษีสังคมต้องเดินทางเพื่อแก้ปัญหาการระแวงทำให้ ความรักมีปัญหาครับ วันพฤหัสบดีมีคน ใกล้ตัวหลงรักท่าน ความหึงทำให้ความรักมีปัญหาจะ ได้ลาภจากคนที่ มีความศรัทธาวันศุกร์ครับการงานประสบความสำเร็จระวังจะถูกหลอกลวงจะได้ ของมีค่าโดยไม่คาดฝันนะครับวันเสาร์ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือมีรายได้พิเศษหรือได้เงินคืนระวัง รักษาสุขภาพนี่ครับ ก็เซฟไว้หน่อยนะครับขอบคุณ Daily New ครับ โอ้โห ปิดน่านฟ้าต่อครับ CAAT นี่ก็สำนักงานการบินพลเรือนสั่งปิดน่านฟ้าไทยอีก 1 เดือน ตั้งการต่อป้องกันโควิด-19 ครับ 8 นาทีที่แล้วอมรินทร์นะครับ อมรินทร์ทีวี 34 ผู้ประกอบการร้านค้าเช็คด่วนไทยชนะ .com เปิดให้ลงทะเบียนวันแรก 9 ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ประชาชาติธุรกิจนะครับ ธนาคารประเทศไทย ขึงแนวปฏิบัติซอฟท์โลนจี้แบงก์ จ่ายค่าโอน จดจำนอง นะครับมติชนครับ แค่ข่าวลือเผยสเตอร์ริดอดีตแข้งลิเวอร์พูล มาไทยลีกเป็นไปได้ยาก ชี้ค่าตัววิกละ 2.7 ล้าน โอ้โห เซ็นทรัล เซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลทั่วประเทศ เปิดวันนี้แล้วครับ สารเศรษฐกิจนะครับ เตือนพายุไซโคลนอัมพันธ์ กระทบ 6 จังหวัดภาคใต้ถึง 20 พฤษภาคมนี้ครับ เรื่องเล่าเช้านี้นะครับ เรื่องเล่าเช้านี้ 187 คนไทยตกค้างสหรัฐเกาหลีใต้กลับถึงไทยแล้ว เข้ากักตัวตามมาตรการครับ 12 สำนักข่าวไทย 13 นาทีที่แล้วนะครับ นาวาอากาศเอกสมศักดิ์เขียวสุวรรณอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเข้าสู่ฤดูฝนของประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปตามเกณฑ์ทางด้านอุตุนิยมวิทยา อ้าว หน้าฝนมาแล้วครับ ช่วงนี้ร้อนจริงๆนะฮะ โอ้โห ยอมรับว่าอากาศร้อนมากเลย องค์การอนามัยโลกนะครับ Spring News นะครับ องค์การอนามัยโลกชี้อาการอักเสบหนักในเด็ก เกี่ยวโยงโควิด-19 คาดมีอาการคล้ายโรค คาวาซากิ และอาการ toxic shock นะครับ 14 นาทีที่แล้วนะครับ 14 ที่แล้วคนไข้ คนสุดท้ายออกจากโรง พยาบาลสนาม ธรรมศาสตร์แล้วขานเศรษฐกิจนะครับ ขอบคุณครับ สยามรัฐครับ สยามรัฐโหนคมช.ชี้ ยังไม่ใช่เวลาการเมืองระบุปรับครม.ปลายเดือนมิถุนาไปแล้ว แนะยังต้องคง พรก.ฉุกเฉิน ดอร์ทมุนด์ถล่มชาเก้ 4 ประตูต่อ 0 จี้บาเยิร์นเหลือ 1 แต้มในศึกบุนเดสลีกากลับมาแข่ง หลังเบรก โควิด-19 นะครับ ขอบคุณ INN นะครับ แบไต 16 นาทีที่แล้ว โลกร้อนอาจทำให้อีก 50 ปีข้างหน้าอยู่ไม่รอด หลังปี 2020 กำลังจะเป็นปีที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ ถ้าเรายังคงปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างต่อเนื่องจนถึงปี 2070 อาจทำให้โลกร้อนเกินกว่า ระดับมนุษย์อยู่ได้และได้รับผลกระทบเฉพาะโซนที่ประชากรจำนวนพุ่งนะครับ เขาเป็นผู้เล่นที่เข้ากับผมยากที่สุดแค่มองตาสโค รับเล่นเข้าขากับฟานิสเตรอยมากที่สุด ไพศาลงัดโรคตาย บนท้องถนนวันเดียว ตายเกือบเท่าโควิด 4 เดือน นะครับ The Momentum นะครับ The Momentum 17 พฤษภาคมของทุกปีคือวันไอดาฮอต ในปีนี้มีแนวคิด Breaking the Silence ก็คือทลายความเงียบ เพื่อเป็นเสียงไปยังผู้ไม่กล้าเปิดเผยตนให้มีความหวัง ประชาชาติธุรกิจ 18 นาทีที่แล้วนะครับ 5 สิ่งที่ SME ต้องรู้เพื่อเตรียมพร้อมหลังปลดล็อกดาวน์นะครับ ตรงนี้ กรุงเทพธุรกิจครับส่องราคาอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลก หลังต้อง เชิญไม่เป็นเผชิญครับเผชิญ มรสุมวิกฤตครั้งใหญ่จากโควิด -19 ตั้งแต่โรคระบาด แพร่ไปทั่วโลกราคาที่อยู่อาศัยและที่ดินจะมีทิศทางเป็นอย่างสูง ขึ้นหรือลดลงเพื่อรองรับกำลังซื้อที่สะดวกโนดที่ชะลอลง Bright Today ครับ Bright Today สหรัฐเตรียมทดลองไฮดรอกซีโคโลควิน ยาต้านมาลาเรียเยียวยาผู้ติดเชื้อโควิด -19 ครับ มติชนออนไลน์ครับฟื้นฟูล้มละลายบินไทยยื่นทั้ง ศาลไทยสหรัฐใช้โมเดล ของแอร์ไลน์โคลัมเบียเข้าคอนร.พรุ่งนี้ครับ อันนี้ New Clear Sharing ของไทยโพสต์นะครับจสร้อยครับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเตือนอย่าแชร์ TOT จัดกิจกรรมตอบคำถามรู้รางวัลพิเศษเป็นข้อมูลเท็จครับ รัฐมนตรีINN นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวนัดถกหน่วยงานลุยฟื้นฟูการท่องเที่ยวพรุ่งนี้ คาดชงครม.ของงบสิ้นเดือน พฤษภาคม โมโน 29 ครับกทพ.ขยายเวลาห้ามทั่วโลกบินเข้าไทยถึง 30 มิถุนายกเว้นเที่ยวบินพาคนไทยกลับบ้านตามมาตรการป้องกันโควิดครับ สยามรัฐครับจตุพรซัดถวิลฟื้นฝอยหาตะเข็บ10 ปี พฤษภา อะไร น่าจะเป็นรื้อนะ รื้อแผลคนเสื้อแดงระวังฟัดรอบใหม่ โอ้นี่ฮะอันนี้เพิ่งจะเห็นนี่นะครับ ที่ผมสแกนดูว่าจะมีใครพูดถึง พฤษภาธมิฬวันนี้เป็นวันที่ครบรอบพฤษภาธมิฬปี 35 28 ปีนะครับ28 ปี ญาติวีรชนพฤษภา 35 วันการเมืองเดือด แนะประยุทธ์ ลาออกครับอันนี้ Post Today นะครับ Post Today ชมไม่ลงจริงโอกาสทองของการบินไทยจากดวงเมือง <laughs> แหมการบินไทยเรื่องอย่างนี้ต้องมีดวงด้วยนะครับ เนชั่นสุดสัปดาห์ครับเมื่อเพื่อไทย บวกอนาคตใหม่ เมื่อเพื่อไทยบวก อนาคตใหม่ดับฝันพลังประชารัฐอันนี้น่าสนใจนะ เป็นเดิมพันพรรคเพื่อไทยจะล้างภาพผู้แพ้อย่างรับค่าบนด่านหินที่ พลังประชารัฐเผชิญจากนี้นะครับ สำนักข่าว INN นะครับประธานวิปฝ่ายค้านเตรียมขอชวน ขยายประชุมสภาอภิปรายพรก.เงินกู้แต่ละวันจาก อะไร 19 นาฬิกาเป็น 21 นาฬิกาหลังมีการขยับเคอร์ฟิวนะครับ เรื่องเล่าเช้านี้นะครับ Morning News TV ของช่อง 3 นะครับรองโฆษกตำรวจยันคดีน้องชมพู่คืบหน้าต่อเนื่องเผยยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะครับ พยากรณ์อากาศจากกระปุกครับวันที่ 17 นี้ไทยตอนบนมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวัน ออกภาคกลางภาคเหนือตอนล่างมีพายุฝนคะนอง ลมกระโชกแรงนะครับภาคใต้มีฝนต่อเนื่องกรุงเทพปริมณฑลอากาศร้อนครับอันนี้จริงเลยร้อนจริง31 นาทีที่แล้วนะครับ 8:07 น.เพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนซอยสุขุมวิท 3นะครับ โอเคไปต่อนะครับไทย PBS ครับอิตาลีเปิดเมืองนะครับอิตาลีเปิดเมือง ให้พลเมือง EU เข้าออกไม่กักตัว 3 มิถุนายนนี้นะครับ ไม่กักตัวและในวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ร้านค้าต่างๆรวมถึงบาร์ภัตตาคารอนุญาตให้กลับมาขายได้อีกครั้ง ห้องฉุกเฉินอันนี้น่าจะเป็นของคมชัดลึกเนาะ32 นาทีที่แล้วครับเป็นหน่วยงานที่ถูกอดีตมนุษย์เงินเดือนรุมถล่มแต่ ล่าสุดดราฟ ไม่ชื่อเล่นแกปะ ดวงฤทธิ์ออกโรงชี้แจงเมื่อไหร่ได้ค่าชดเชย เหตุสุดวิสัยจากโควิด-19 เข้าห้างวันนี้ใช้มือถือสแกนเช็คอิน QR Code หน้าห้างร้านค้า ขยับเคอร์ฟิว 5 ทุ่มเริ่มคืนนี้ครับคืนนี้ไปห้างได้ อันนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ทั้งคมชัดลึกทั้ง สำนักข่าวเนชั่นเหมือนกัน 3-4 นาทีที่แล้วครับบชน. สั่งพื้นที่เตรียมความพร้อมเปิดห้างมาตรการผ่อนปลนระยะที่2หอการค้ามอง เปิดห้างธุรกิจทำเศรษฐกิจคึกคักแนะเลิกพรก.ฉุกเฉิน จากสนุกครับ35 นาทีที่แล้วเฮลั่นทั้งแม่สอดสาวใหญ่เจ้าของร้านขายวัสดุดวงเฮงถูกรางวัลที่1 3ใบรับโชค18 ล้านขอแสดงความยินดีด้วยครับสวพ91ครับไม่ว่าจะเดินทางไปไหนสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งห่างไกลโควิด-19 ครับ 37 นาทีที่แล้วนะครับ เปิดห้างวันนี้ พนักงานห้างสรรพสินค้าในจังหวัดนครราชสีมาเตรียมความพร้อมจัดสถานที่ตามมาตรการเว้นระยะห่างตั้งจุดคัดกรอง เข้ามาใช้บริการพร้อม
ยังมีการกำหนดจุดเว้นระยะห่างสำหรับลูกค้า
รับการเปิดบริการวันนี้เป็นวันแรก
ยังมีการกำหนดจุดเว้นระยะห่างสำหรับลูกค้า
โอ้โห ดีใจด้วยครับ ได้กลับมาทำงานPPTV ครับ 38 นาทีที่แล้วครับ คุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีทรัพยากรลงพื้นที่ตรวจอนุรักษ์ฟื้นฟูอ่าวมายาเกาะพีพี ยันยังไม่เปิดอ่าวให้มีการท่องเที่ยวจนกว่าธรรมชาติจะสมบูรณ์ครับ อันนี้ที่เจนีวานะครับ ก็มีการ ฆ่าเชื้อนะตามถนนนะครับ ตามถนน เพื่อป้องกันโรคโควิด-19 นะครับ เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ครับ อันนี้ที่เบอร์ลินนะครับ ฟุตบอล เยอรมนี อันนี้ที่โรมครับ โรมบอกว่า 39 นาทีที่แล้วอิตาลีจะเปิด European Tourist Early June and Scrap ก็คือจะเปิดเมืองนะครับ จะเปิดเมืองให้นักท่องเที่ยวจากในสหภาพยุโรปเข้ามาเที่ยวได้ ลอนดอน คนรวย สูญเสีย เขาเรียกอะไรฮะ สูญเสีย ในช่วงโควิด-19 นะครับ ก็คือประมาณความมั่งคั่งลดลงนะ ความมั่งคั่งลดลงครับ 40 นาทีที่แล้วนะครับ กรมอุตุเตือนทะเลอันดามันคลื่นลมแรง ไทยตอนบนมีอากาศร้อนนะครับ สำนักข่าว NN นะครับ 41 นาทีที่แล้วโพสต์ทูเดย์โพลหนุนยกเลิกพรกฉุกเฉินแต่คงเคอร์ฟิว ให้คงเคอร์ฟิวปิดผับบาร์ อันนี้หนุ่มหล่อเชลธนกิจน่ารัก อีกไม่นานขึ้นแท่นพระเอก รีทวีตนะครับ จาก Daily News นะฮะ เมื่อกี้ อ๋อ โน ไม่ใช่ดิ ดาราเดลี่ กระปุก .com ครับ อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ ขอให้ชีวิตไม่เงียบเหงานะครับ โอ้ นี่ฮะ นี่เพิ่งจะเห็นแบบเต็มๆ ชัดเจนเลยวันนี้ ของ The Standard ครับ The Standard นะครับ พฤษภาธมิฬ เหตุการณ์นองเลือดครั้งสำคัญ ทางประวัติศาสตร์การเมืองไทยระหว่าง 17 ถึง 20 พฤษภาคม 2535 ครับ นี่ฮะ อำนวยอเนกสุวรรณ หัวหน้าพ่อครัวโรงแรมมนเทียนเล่าที่มาเมนูข้าวมันไก่มนเทียนทีมพ่อครัวยืนหยัดรักษามาตรฐานความอร่อย50 ปีครับ จนคว้ารางวัลมิชลิน 2 ปีซ้อนจับมือสกูต้าทำเดลิเวอรี่สู้วิกฤตโควิด19 โอ้โห น่าไปชิมจัง 44 นาทีที่แล้วครับลิเวอร์พูลตกเป็นข่าว หมายหัวกองหลังบูเดสลีกามายืนคุม แนวรับเวอร์กิลฟาน ตัวอย่างละคร ตลาดบังเอิญรัก 44 นาทีที่แล้วนะครับข่าวช่อง 8 นะฮะ จิบกาแฟที่ของคุณจากร้านคาเฟ่ย่านอารี หมูปลาร้ารสเด็ดเครื่องแน่นขายผ่านออนไลน์นะครับ ขอให้ทุกคน ขายของได้ดีนะครับ แล้วเราเช้านี้จบด้วยดีคลิปต่อยกันในร้านสะดวกซื้อจากมือเอกเจโดนปรับคนละ500โอเค อารมณ์ชั่ววูบ Bright Today มุมไบเพิ่มเตียงหลังผู้ป่วยโควิด-19 พุ่งต่อเนื่องครับ ความหมาย 22 พฤษภาคมในบทบาททางการเมืองมติชนนะสวพ91 การเดินทาง MRT เช้าอาทิตย์สถานีพหลโยธินนะฮะดูยังโล่งนะ 47 48 นาทีที่แล้ว เปิดวันนี้สยามพารากอนโอ้โหเปิดวันนี้ครับสยามพารากอนโอ้ชีวิตเริ่มปกติกันละ งานมาตรการเข้มสกัดโควิดครับ เช็คดวงวันนี้รู้ทันดวงล่วงหน้านะครับ Mermaid Horoscope นะครับ ข่าวช่อง 8 ครับ 50 นาทีแล้วทางการออสเตรเลียชี้แจงขณะนี้มี การตรวจหาผู้ติดเชื้อโควิด-19 ทั่วประเทศไปกว่า 1 ล้านคน รัฐบาลเริ่มผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ในช่วงสุดสัปดาห์ครับ ข่าวดีนะครับอันนี้ที่กัมพูชานะครับผู้ป่วย โควิดคนสุดท้ายในกัมพูชาได้รับการรักษาหายแล้วออกจากโรงพยาบาลได้แล้วทำให้ผู้ติดเชื้อในกัมพูชาเป็นศูนย์ครับ52 นาทีที่แล้วนะครับดอร์ทมุนด์เปิดบ้านไล่ถล่มชาลเก้ขาดลอย 4-0 ในเกม comeback กลับมาแข่งขันของศึกบุนเดสลีกาครับ Post Today อุตุเผยหลายจังหวัดยังมีพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกรรโชกแรง นะครับอันนี้คมชัดลึกอัปเดตโคโรนาไวรัสนะครับ อันนี้สนุกครับสนุก เกาะแน่นๆคุณลุงคุณป้าไม่ยอมเป็นภาระลูกหลานหันมาขี่ ส่งอาหารรายได้เลี้ยงชีวิตโอ้โหนี่ขอดูหน่อยนะครับถือว่าเป็น ใช้เทคโนโลยีเก่งระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่า คนที่จะขี่ Grab เนี่ยขี่อะไรพวกนี้นะครับก็จะต้อง ใช้ โทรศัพท์มือถือโหลดแอปอะไรพวกนี้คล่อง เผลอๆเก่งกว่าผมอีกนะเนี่ย <laughs> ผมยังใช้ Grab ไม่ค่อยคล่องฮะ ความน่ารักของพี่แก๊ปวันนี้มาเป็นคู่ลุงไม่อยากเป็นภาระยังมีป้าทำงานอยู่บ้านคนเดียวไม่เหงาชวนมาเป็นเพื่อนโหยอดเยี่ยมเลยฮะ 55 นาทีที่แล้ว ลูกแค้นพ่อเมาทำร้ายแม่คาความไม้ทุบหัวดับยืนรอมอบตัวโอ้โห เศร้าจัง ประกาศกรมอุตุนิยมนะครับอุตุนิยมนะครับฝนตกหนักและคลื่นลมแรงทะเลอันดามันนะครับ หน้าหนึ่งของเดลิมติชนนะครับ หน้าหนึ่งของมติชนในมาแล้วเปิดเข้าไปดูหน่อยนะครับ หน้าหนึ่งมติชนวันนี้ครับ สแกน QR Code เข้าห้างวันนี้เช็คอินไทยชนะ ลดความแออัดสกัดธุรกิจโควิดนะครับ อันนี้เช็คความพร้อมนะครับท่านอัศวินขวัญเมือง ไปดูเซ็นทรัลเวิลด์นะครับแสดงว่าเริ่มเต็มที่แล้วเนี่ยวันนี้ เข้าห้างร้านแบบ New Normal Check In Check Out ออกก่อนนะครับมีแอปไทยชนะด้วย นะครับ เอาแล้วคนไม่มีแอปทำยังไง อย่างเมื่อวานผมไปจ่ายค่าโทรศัพท์นะครับ <laughs> ถ้าโทรศัพท์โดนตัดไม่มีแอปทำยังไง วันนี้ก็ไม่กลัวแล้วเพราะว่าจ่ายค่าโทรศัพท์ไปแล้ว ถ้าไม่มีโทรศัพท์หรือโทรศัพท์ เขาไม่มี QR code ทำไงครับอันนี้น่าสนใจนะ ตรวจเยี่ยมคุณจุลินทร์นะฮะรัฐมนตรีพาณิชย์รองนายก ก็ไปถุงยังชีพที่ไหนอะสถานีขอนแก่นครับ ชงคลังรถผู้ถือหุ้นบินไทยต่ำกว่า50อัยการแจงฟื้นฟู ยื่นแผนอันนี้มีการแจกหวยด้วยอะ ไฟไหม้รีสอร์ทหรูเทวันดารา ที่หัวหิน080 ล้านโอ้โห โอ้โหอาคารเสียหายพัง40 หลังครับ โอ้ยขอแสดงความเสียใจกับเจ้าของด้วยนะครับ โอ้โหขอซ้ำกรรมซัด เจอโควิดแล้วเจอไฟไหม้อีกโอ้โหขอให้เข้มแข็งนะครับ1 ชั่วโมงที่แล้วพลพูนพัฒน์ไร้ต่อเนื่องตะวันอาบดาว ข่าวหน้าหนึ่งโหนคมช.ยังไม่ใช่เวลาการเมืองจับยามสามตาครม.ต้องปลาย มิยอไปแล้วโอ้โหประเทศไทยนี่ถ้าชื่อ ทำไมโหนมีบทบาทกับการเมืองขนาดนั้น กรุงเทพธุรกิจครับ จากการที่สหรัฐพยายามให้จีนรับผิดชอบกรณีไวรัสที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลกชื่อว่าไวรัสสู่จากห้องทดลองของจีนยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ตึงเครียดและรุนแรงขึ้น วันนี้นะครับวันนี้ผู้ใจบุญนะครับ จิตใจกว้างขวางมากมูลนิธิร่วมกตัญญูร่วมกับบินบรรลือฤทธิ์ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ลงแจกของชาวบ้านที่บางพลีครับ สู้โควิด -19 3,000 ครอบครัวนะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ อาจกลับมามอบเงินสนับสนุนแก่ องค์การอนามัยโลกหลังประกาศตัดความช่วยเหลือ อันนี้สนุกนะครับ อันนี้ไทย PBS นะครับ เตือน พายุไซโคลนอัมพันธ์กระทบ 6 จังหวัดภาคใต้ อ๋อ อันนี้เกษตรกรปลื้มเงินเยียวยา 5,000 บาท เริ่มงวดแรกถึงมือแล้วขอบคุณรัฐบาลและเกษตรกรครับ โอเคครับ แฟนรายการครับ ก็ 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมง อ้าว อันนี้อีกนิดนึง นักศึกษาเนปาลนับร้อยตกค้างในไทยมากว่าเดือนครึ่งยังไม่ได้รับกลับประเทศเพราะสถานการณ์โควิด ยังไม่น่าไว้วางใจยังไม่มีไฟล์บินเงินเก็บเริ่มร่อยหรอไม่พอค่าใช้จ่ายที่พักและอาหารครับ วิษณุยันไม่ใช้กฎอัยการศึกพรบมั่นคงแทนพรกฉุกเฉินครับ MG เสริมทัพ New Normal โควิด-19 ซัดโบอิ้งแอร์บัสอ่วม โอเคครับ อันนี้ก็ผ่อนปลนระยะ 2 เปิดห้างคลินิกเสริมสวยต้องปฏิบัติตามโควิด ปิดต่อโรงหนังสนามมวยเป็นพื้นที่เสี่ยงระบาดเริ่มวันนี้ นายกขอบคุณมหาเศรษฐีไทยตอบรับช่วยเหลือประชาชนนะครับ ท่านใหม่เอาใจช่วยการบินไทยกลับมาสง่างามครับ 7:30 7:33 ที่ถนนพหลโยธินช่วงหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ก่อนเปิดห้างวันนี้ โอ้โห โอเคครับ แฟนรายการครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ในด้านใต้คลิปนี้มี ถ้าท่านใดอยากจะสนับสนุนช่องนะครับ ผมนำสินค้า โอท็อปขึ้นการบินไทยมาจำหน่ายด้วย นะครับ เพราะว่าการบินไทยไม่ได้บิน ผมก็รับมาขาย มีซิลส์มาร์กหน้าใยไหมทองคำ สับปะรดอบแห้ง ลำไยอบแห้งนะครับ กาแฟอโรดี้จากวิสาหกิจชุมชน แม่ออนนะครับ ซึ่งก็เป็นแฟนรายการนี้ แล้วก็มีกาแฟพรีม ผ้าพันคอสวยๆนะครับ สับปะรดอบแห้งลำไยอบแห้งสวนอุ้ยคำนะครับ แล้วก็ กระดาษสา DIY เป็นศิลปะกระดาษสา แฟนรายการสามารถช้อปปิ้งได้นะครับ ตามคลิปข้างล่าง ตามคำอธิบายข้างล่างนี้ รวมถึง ท่านใดที่อยากจะเรียนเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ก็สามารถเรียนกับผมแบบออนไลน์ได้นะครับ ก็สามารถคลิกเรียนได้ตามคำอธิบายข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ